นำเรียน สื่อมวลชนนะครับนะครับ ผมเนี่ยในฐานะที่ได้รับการแต่งตั้งจากตำรวจแห่งชาติเนี่ย เป็น รอง รอง รองหัวหน้าพนักงานสอบสวน ของคำสั่งนะครับก็ เมื่อวานเนี้ยท่านท่านธนาชูวงศ์แล้วก็คณะเนี่ย ได้ ได้ลงความเห็น ว่า แต่งตั้งผมเป็นโฆษกนะครับในเรื่องชี้แจง ช่างภาพสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนให้เข้าใจนะว่า เรื่องดังกล่าวเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมั่งแล้วก็เราทำอะไรไปบ้างนะครับแล้วก็จะทำอะไรต่อนะครับ ในส่วนของการ สอบสวนนะครับนะครับผมต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของคณะกรรมการสอบสวนของตลนะไม่เกี่ยวกับกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ เรื่องของการตั้งคณะเนี่ยก็คือท่านผบ.เป็นคนตั้ง นะครับอำนาจการสอบสวนเนี่ยก็คือเป็น อำนาจของ อ่าหัวหน้าคณะสอบสวน ผมเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ที่หัวหน้าเนี่ยตั้งมาเพื่อทำการ สอบสวนเรื่องดังกล่าวนะครับก็เป็นเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายมีอำนาจมีหน้าที่นะครับจะเป็น จะเป็นอ่าอ่าพนักงานสอบสวนคนใดก็ได้ที่ได้รับมอบหมายมาดำเนินการก็สามารถมาดำเนินการแทนหัวหน้าได้นะครับ
ท่านครับทางตำรวจไม่มีสิทธิ์ที่จะสืบสวนสอบสวนได้ต้องโยนให้ทาง ดี เอส ไอ ดำเนินการไปตกลงแล้วมันยังไงแน่ครับเราทำได้ไหมฮะ
คือต้อง คือต้องนำเรียนว่าคดีนี้นะครับเงินที่มันเข้ามาเนี่ยที่ผมบอกว่าสองร้อยกว่าล้านถึงสามร้อยล้านเนี่ย มันมาจากหลายเว็บ เว็บแรกเนี่ยเป็นเว็บของมินนี่ มินนี่เนี่ยมีตัวเงินผมว่าประมาณสัก อ่าสองหลักถึงสามหลักนะครับนะครับก็ไม่ไม่น่าจะเกินสามหลัก เว็บหนึ่งก่อน แล้วมันยังมีเว็บอย่างอื่นที่เรากำลังสืบสวนได้เนี่ยเราพบเส้นเงินอีกเว็บอื่นเนี่ยรวมๆกันแล้วเนี่ยประมาณสองร้อยกว่าล้าน ถึงสามร้อยล้านเอาให้เข้าใจนะคนละเรื่องคนละกรณีคนละเคสไม่ใช่เอามารวมกันเป็นเคสเดียวไม่ใช่มินนี่คนเดียวนะเข้าใจนะอ่า
แปลว่าตอนนี้มูลค่าความเสียหายหรือของของคุณมินนี่เนี่ยประมาณสักหลักสิบล้าน ประมาณนั้น
ผมเห็นผมเห็นตัวเลขแค่เจ็ดสิบกว่าล้านแล้วก็บวกเท่าไหร่ไม่รู้นะแต่ไม่เยอะนะครับ
ตำรวจเรายังทำได้ใช่ไหมฮะคดีนี้
ยังเป็นอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการทำงานของคณะกรรมการสอบสวนนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรผมอยากจะบอกว่า เรื่องทุกอย่างเนี้ย จริงๆผมไม่อยากจะพูดแล้ว ผมอยากจะไปพูดกันในศาล ศาลเท่านั้นที่จะ ตัดสินได้ว่าคุณถูกคุณผิดไม่ต้องเอาไปที่ ดี เอส ไอ ไม่ต้องเอาไปที่ปปช. เพราะยังไง นะเพราะยังไงมันก็คือเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเหมือนกัน อยู่กับคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงเนี้ย นะครับ ตรวจสอบตรวจสอบของของกรมนะครับเมื่อคดีมาเนี่ยนะครับ มันก็ไปสู่ศาลทุจริตเหมือนกัน นะครับมีการไต่สวนเหมือนกัน มันไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยแต่ผมจะบอกให้ฟังว่า โดยพื้นฐานของ คนทั่วไปเนี่ยไม่อยากจะให้คดีเนี่ยเข้าไปใน ดี เอส ไอ หรอกไม่อยากให้คดีเข้าไปในปปชหรอกเพราะว่าเขาตรวจสอบเข้มข้น นะครับแล้วก็เป็นการไต่สวน ดี เอส ไอ เนี่ยก็เจาะข้อมูลในเชิงลึกมีปัญหาแน่ส่วนใหญ่เขาชอบให้อยู่ในส่วนของตำรวจนี่แหละมันเป็นการสั่งไม่ฟ้องได้อะไรได้เขาจะดึงคดีโดยปกติเขาจะดึงไปยึดคดีไปอยู่กับตำรวจเพราะอัยการสามารถสั่งไม่ฟ้องได้เข้าใจไหมแต่ไปอยู่ ดี เอส ไอ เนี่ยก็ไต่สวนฟ้องเองไม่ใช่ใช่ไหมอ่าโอเคเข้าใจนะของจะสั่งไม่ฟ้องได้ง่ายนะครับ ต้องเข้าใจพื้นฐานตรงนี้ด้วยนะครับ
ตรงนี้ในส่วนของของทางตำรวจทางที่บิ๊กโจ๊กเองเขาก็พูดเหมือนกันว่า ตรงนี้ที่เรา ต้องการดึงคดีกลับมาเนี่ยเพื่อที่จะดำเนินการให้อาจจะเป็นการกลั่นแกล้งหรือต่างๆ ตรงนี้ยังไงกันแน่ฮะ
เราต้องการดึงคดีกลับมาเพราะว่ามันเป็นเรื่องเดียวกัน แต่มันเจอผู้ต้องหา เพิ่มเติมเป็นสำนวนที่สองแต่มันเป็นเรื่องมินนี่เหมือนกัน ที่เราให้ความเห็นพร้อมกับส่งเรื่องลงไปเนี่ยมันเป็นหนังสือฉบับเดียวกัน แล้วบอกว่า ถ้าถ้าในการนี้ถ้าเห็นสมควรถ้า เพื่อเพื่อประโยชน์ต่อรูปคดีมีการสืบสวนสอบสวนต่อเนื่อง ก็จะขอความเมตตาปปชโปรดส่งเรื่องนี้กลับให้เจ้าหน้าที่เนี่ยดำเนินการเท่านี้เองไม่มีอะไรแต่ถ้าท่านไม่ให้เนี่ยก็เป็นสิทธิ์ของปปช ที่จะไม่ให้เพราะเราไปก้าวนะล่วงอำนาจท่านไม่ได้นะครับ
ตรงนี้เป็นการกดดันปปชไหมครับ เพราะว่าทางฝั่งนู้นเขาก็มองว่าเรื่องนี้เหมือนเป็นการกดดันทางปปช
ไม่นะครับผมว่าปปชเขา มีมีขบวนการมีวิธีการ ที่จะดำเนินการทุกเรื่องปปชรับเรื่องใหญ่กว่านี้ครับเรื่องนี้เด็กๆนะครับเด็กๆเด็กๆนะครับ
ตกลงแล้วศาลท่านฟังท่านให้สำให้กับน้ำหนักเรื่องของสำนวนของตำรวจเป็นหลักไหมฮะหรือว่าให้น้ำหนักหรือความเชื่อถือจากทางปปชมากกว่า
เดี๋ยวคดีมันก็สู่ศาล คือจะไปบอกว่าศาลให้น้ำหนักไม่น้ำหนักเนี่ยผมว่าอย่าไปพูดเลยศาลมีความยุติธรรมอยู่แล้ว ท่านไม่เอนเอียงหรอกเขามองกันที่พยานหลักฐานที่มันเข้าไป นะครับเวลาพอไปถึงหน้าบัลลังก์ คุณสามารถเอาพยานหลักฐานที่มันนำสู่ศาล มันก็เหมือนกันนะศาลก็ ให้ความ สถิตยุติธรรมเหมือนกันเท่าเทียมกันนะไม่มีไม่มีไม่มีมากน้อยหรอกครับ
รวจทำต่อใช่ไหม
คือเราไปบังคับปปชไม่ได้ปปชอาจจะรับเอง หรือส่งกลับมานะครับ นะครับแต่คดีเนี้ย ก็ต้องบอกว่ามันเป็นการสอบสวนต่อเนื่องนะทำมาจน อ่า เราก็อ้างว่าเราต้องสอบสวนพยานเพิ่มเติมอะไรอีกอย่างเงี้ยก็ก็เลยต้องต้องขอกลับมา
แล้วส่วนใหญ่เขาจะใช้ period เวลานานไหมคะในการพิจารณาว่าเออจะส่งกลับหรือว่าจะทำต่อ
บางทีก็เป็นวันบางทีก็เป็นเดือน หลายๆเดือนก็มี
ค่ะ
แล้วแต่เคสแล้วแต่กรณี
อยากให้ท่านยืนยันสักนิดนึงครับว่าตกลงแล้วตำรวจเรามีพยานหลักฐานเรื่องของเส้นทางการเงินหรือต่างๆที่เชื่อมโยงไปถึงนายตำรวจท่านนี้ไหมฮะ
คือผมอยากจะบอกไปยังทีมงานที่ถูกดำเนินคดี นะครับ เรา เราว่าเราไปคุยกันในศาลดีกว่า ศาลจะเป็นคนให้ความเป็นธรรม นะครับเราไม่มีสาเหตุโกรธเคือง เราไม่กลั่นแกล้ง นะครับเราดำเนินการไปตามพยานหลักฐาน ที่เรามี นะครับเราไม่ทำนอกเหนือพยานหลักฐานที่เรามีนะครับเราไม่ปักปำ ขอให้มั่นใจในชุดสอบสวน โดย ท่าน พลตำรวจเอกธนาชูวงศ์เนี่ยท่านเป็นคนตรงไปตรงมาอยู่แล้ว แล้วก็ทำอะไรละเอียดรอบคอบนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเราไม่ไม่ได้กลั่นแกล้งใครนะครับแล้ว นโยบายของท่านผบตรก็ไม่ได้กลั่นแกล้งใครก็ว่าไปตามตัวบทกฎหมายใครผิดก็รับไป นะครับใครไม่ผิดก็ ใครไปกลั่นแกล้งก็ถูกฟ้องร้องนะครับไม่ต้องกลัวนะครับผม
จะถามเรื่องอะไร
ไม่เอาชีวิตราชการไปเสี่ยงหรอกเพราะผมก็
จบประเด็นของที่สองสองเพิ่ม
อีกประมาณสักหกปีเจ็ดปีผมก็เกษียณแล้วนะครับไม่ไม่เอาเรื่องไปพันหัวหรอกแต่เราจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดนะครับและให้ไม่ไม่ให้เป็น คือเราต้องการรักษาองค์กรของเรา นะครับถ้าถ้า ถ้า ถ้ากลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยไม่มาข่มขู่เจ้าหน้าที่ ไม่มาข่มขู่จะฟ้องจะนู่นจะนี่นะครับทำให้ เจ้าหน้าที่ได้หวั่นไหวหรือไม่มาทำร้ายองค์กร นะครับ ถ้าทำร้ายพวกผมอย่างเดียวไม่ได้แต่ทำร้ายองค์กรเนี่ยพวกผมบอกเลยว่าผมไม่ยอม แล้วผมจะเดินหน้าชนทุกรูปแบบ นะครับแต่จะชนด้วยหลักฐานและความถูกต้อง ไม่ได้ก้าวร้าวไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะครับโปรดอย่าทำร้ายองค์กรเลยนะครับโปรดอย่า ทรยศองค์กรตัวเองนะครับเหมือนเหมือนที่ท่านทรยศเจ้านายมาแล้วหลายๆคนนะครับ
อันนี้ถือเป็นความขัดแย้ง
ผมเป็นคนตรงไปตรงมาอยู่แล้วนะครับตรวจสอบประวัติได้นะครับไม่กลั่นแกล้งใคร แล้วก็ไม่นิยมเรื่องการกลั่นแกล้งนะครับไม่เอานะครับเอา
ถ้าเป็นการ
เราตั้งข้อสงสัยทำไมเป็นเป็นเขาโดนคนเดียวตลอดเลยตั้งแต่ปีที่แล้วมาจนถึงปีนี้ปีนี้
ใครโดนอ่ะ
ท่านนายตำรวจ
ท่าน
นาย
ท่านนั้น
นายพลท่าน
ตำรวจท่าน
นะครับ
หนึ่ง
นี้ครับ
นายตำรวจท่านนั้นนะฮะ
นายตำรวจท่านนี้ครับ
พลตำรวจเอกนายนี้ครับ
อ๋อ
เขาบอกว่าเขาโดนมาตลอดตั้งแต่ปลายปีจนถึงขณะนี้
ทำไมถึงเป็นเขาคนเดียว ตุลาจน
เอาก็
จุดเริ่มต้นแต่บุกบ้านเขาเนี้ยค่ะ
ผมผมผมไม่รู้ว่าทำไมต้องโดนกับเขาเขาเป็นคนที่รู้ดีที่สุด นะพยานหลักฐานต้องขอบคุณน้องๆที่โดนดำเนินคดีด้วย ที่เก็บพยานหลักฐานไว้ทุกขั้นตอนทุกวิธีการจดละเอียดยิบ นะ ผมบอกว่าต้องขอบคุณน้องๆผมผมสงสารน้องๆทุกคน
แสดงว่า
ที่เข้ามายุ่งกับคดีนี้แล้วต้องพันไปด้วยผมว่าเขาขึ้นเรือลำผิดนะ เรือลำผิดนะแล้วผมเชื่อว่าเรือลำนี้กำลังจะล่มนะครับ ผมสงสารถ้าเขาไปขึ้นเรือที่ลำถูกเขา ซื้อลอตเตอรี่ที่มันถูกทางเนี่ยผมว่าเขาจะเจริญก้าวหน้านะครับผม ไม่อยากทำร้ายแต่ผมเชื่อว่าลูกน้องกลุ่มนี้ ต้องทำตามผู้บัญชา ไม่กล้าบิดผิวแม้แต่เล็กน้อย มีอะไรก็ทำงาน เป็นขั้นเป็นตอนละเอียดนะค่าใช้จ่ายทุกอย่างนี่ต้องเป๊ะ นะครับ มันเป็นการบันทึกข้อมูล รายละเอียดของการกระทำความผิด ไว้ชัดเจนทุกขั้นทุกตอนทุกเดือนนะครับ
แล้วที่มี
เท่าที่เขาก่อนฟ้องทีเนี่ย ผมเห็น อ่าพันเอกพลตำรวจเอกที่ถูกร้องถูกเลิ้งเนี่ยก็เฉยๆเขาไม่ได้สนใจเขาผ่านเลยนะครับไม่มีการคุยในที่ประชุมเพราะว่า อ่าเราทำพยานเราทำจากพยานหลักฐานข้อเท็จจริงจริงๆแล้วก็ไม่ได้แต่งเติมเสริมแต่งเราพยานหลักฐานตรงนั้นเนี่ยมาต่อเป็นงานมาต่อถึงตัวบุคคลมาต่อถึงใครมีความเกี่ยวข้องบ้าง นะครับเราไม่ได้กลั่นแกล้งใครเพราะฉะนั้นฟ้องไปศาลสถิตยุติธรรมก็จะให้ความเป็นธรรมเราเพราะฉะนั้นปล่อยให้ไปเป็นตามกระบวนการ
ขอประเด็นเจ็ดประเด็น เจ็ดประเด็นที่อยากการ
นะครับ
ท่านคะยืนยันว่าหลังจากนี้ถ้าดำเนินการตรวจสอบเว็บพนันอื่นๆเพิ่มเติมแล้วมูลค่าเงินมันมากกว่าสามร้อยล้านก็จะไม่โอนสำนวนให้ ดี เอส ไอใช่ไหมคะ
มันเป็นคนละเคสเดี๋ยวมันจะเป็นเคสอื่น
อืมไม่รวมกันนะคะ
ไม่รวมกันนะ
ท่านครับงั้นขอหลักเกณฑ์ของ ดี เอส ไอ ครับว่า คดีหนึ่งคดีหรือรวมทุกคดีแล้วมูลค่ามากกว่าสามร้อยล้านบาท
ต้องเกินสามร้อยล้านครับ
หนึ่งคดีหรือว่าหลายๆคดีรวมกันฮะ
หนึ่งคดีครับหนึ่งคดี
ท่านครับ ท่านครับมันมีประเด็นที่มีบอกว่าเป็นประเด็นที่ให้อัยการสอบสั่งให้สอบเพิ่มอะครับตอนนี้เราได้รับหรือยังฮะเจ็ดประเด็นที่อัยการส่งมา
เราได้รับแล้วแล้วเราก็ทำหนังสือย้อนไปทางอัยการแล้วว่าการที่เราได้ร้องทุกข์กล่าวโทษในร้องทุกข์กล่าวโทษกับผู้ต้องหาห้าคนในสำนวนที่สองเนี่ย ในเมื่อเราร้องทุกข์กล่าวโทษเขาตกเป็นผู้ต้องหาแล้วเนี่ย ถ้าเราจะมาสอบในสำนวนที่หนึ่งเป็นพยานเนี่ย สอบได้ไหม นะขอให้อัยการสั่งมาอีกทีหนึ่งเพราะเราไม่กล้าที่จะสอบนะครับ
ไม่ได้หมายความว่าเราทำสำนวนไม่รู้เรื่องใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่กล้าที่จะสอบเราเลยไม่เรียกไม่เรียกบุคคลตามนั้นมาให้การ ทีแรกเราจะเรียกมาให้การแต่ปรากฏว่าเอ้ยเราร้องทุกข์ไปแล้วแล้วแล้วเราจะมาสอบเขาเป็นพยานเดี๋ยวเราจะเป็น ถูกฟ้องถูกเฟิร์มซะเองเพราะฉะนั้นให้อัยการเป็นคนสั่งดีกว่า
อืม
ชัดเจนนะ
ขออนุญาตอีกหนึ่งคดีเมื่อเช้าคำถาม
ไม่มีไม่มี
ระดับพลตำรวจโทพลตำรวจเอกค่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มีนะผมผมบอกว่า ถึงจะมีหรือไม่มีผมไม่รู้แต่ผมเข้าไปเนี่ยผมเห็น หลักฐานมีตำรวจเกี่ยวข้องและการกระทำความผิด ผมเลยร่วมไปด้วยแล้วก็บอกว่า ผมจะไม่ปล่อยผ่าน เอามาให้เต็มที่ให้สุดทางฟ้องก็ฟ้องนะครับไม่เป็นไรนะครับ
ท่านครับงั้นผมขอถามแบบนี้ครับว่ามีเหตุผลไหมครับที่ท่านหัวหน้าคณะทำงานสืบสวนสอบสวนในคดีนี้ซึ่งเป็นพลตำรวจเอกเหตุใดท่านถึงไม่ออกมาชี้แจงเรื่องนี้ด้วยตนเองฮะ
คือท่านมองว่าท่านเป็นคนไม่ชอบให้ข่าว และชอบทำงาน แต่ท่านก็มีความละเอียดในเนื้องาน ใครที่มีมีอ่า สามารถที่จะคุยกับผู้สื่อข่าวรู้เรื่องหรือให้ข้อมูลแล้ว ผู้สื่อข่าวมีความเชื่อถือแล้วก็ เขาเรียกว่ามีเครดิตในเรื่องของการให้ข่าวเพราะว่าทำงานเกี่ยวกับเรื่องนี้ คนที่เหมาะสมที่สุดก็คือผม ก็มีการยกมือในที่ประชุมว่าต้องการให้เต่าไปพูดไหมทุกคนยินยอมว่าจะให้ผมเป็นโฆษกจริงๆผมไม่อยาก เพราะผมก็เดี๋ยวได้โดนมาโดนโดนโดนฟ้องอีกนะครับแต่แต่ด้วยในเมื่อพี่น้องทุกคนเขาอยากให้มาเพราะว่าถ้าไม่มาเนี่ย ตำรวจทุกคนมันแฝง นะครับมันกลัวถูกฟ้องร้องกันแล้วก็ขู่ทุกวันอย่างเงี้ยเราไม่สบายใจเพราะฉะนั้น เขาจะให้รู้ว่าเอ้ยเจ้านายไม่ได้ละทิ้งแล้วเจ้านายเราดำเนินดำเนินการแล้วก็ปกป้องทุกคนนะครับก็บอกเลยว่า เรื่องนี้นะครับ พี่ธนานะครับก็ก็ ยืนยันนะครับว่ายืนยันว่าเราจะทำข้อมูลแบบตรงไปตรงมาแล้วก็ ให้ทุกคนเชื่อมั่นในการทำงานนะครับ
คนที่เกี่ยวข้องนายนี้ได้ใช่ไหมฮะ
เราเชื่อมั่นในพยานหลักฐานแต่สิ่งที่สายสุดก็คือ ศาลจะเป็นคนตัดสิน นะครับศาลเป็นคนตัดสินนะครับว่าใครผิดใครถูกนะครับ ถ้าถ้าพวกผมผิดหรือไปกลั่นแกล้งอะไรก็มาฟ้องร้องกับทีมงานได้นะครับ
ความมั่นใจสักแค่กี่กี่เปอร์เซ็นต์ครับตอนนี้ความมั่นใจประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
นะ มั่นใจแต่ไม่มั่นใจก็ไม่ทำหรอกนะมั่นใจมั่นใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคำพูดอื่นมาเดี๋ยวจะหัวเราะอีก
คือมั่นใจว่านายตำรวจเข้าไปมีส่วน
ตำรวจท่านนี้นะครับ ทั้งในข้อหาร่ำรวยผิดปกตินะครับทั้งเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบนะครับหนึ่งห้าเจ็ดนะครับนะ ก็ยืนยันว่า สิ่งที่พี่เต่านะครับพูดนะครับเป็นข้อเท็จจริงทั้งหมดที่ผมได้ร้องทุกข์กล่าวโทษทั้งหมดแล้วก็เขาก็ได้ฟ้องมาที่ศาลอาญารัชดาทั้งหมดเจ็ดคดีนะครับโดยมีอ่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยฟ้องผมมาสองคดีนะครับมีมินนี่ฟ้องผมมาสองคดีมีเขมรินนะครับฟ้องผมมาสองคดีแล้วก็มีตม.อุบลฟ้องผมมาอีกหนึ่งคดีรวมแล้วเจ็ดคดีนะครับในคดีที่เกี่ยวกับเว็บพนันของมินนี่นะครับนะดังนั้นเนี่ย ถ้าผมไม่มั่นใจนะครับนะผมขาขอท้าเลยขอท้าบิ๊กตำรวจเลยครับว่าถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับบัญชีม้านะครับที่ลูกน้องคุณเนี่ยได้มีการโอนเงินเข้าบัญชีทั้งครอบครัวของคุณก็ดีนะครับทั้งเอาไปใช้จ่ายส่วนตัวก็ดีทั้งค่าโทรศัพท์ค่ารักษาพยาบาลครอบครัวของคุณก็ดีเนี่ยคุณกล้าไปสาบานกับผมที่วัดหงส์ไหมบุรีรัมย์นะครับผมกล้าท้าบิ๊กตำรวจเลยว่า กล้าไปกับผมไหมไปสาบานเลยว่าคุณไม่มีส่วนรู้เห็นคุณไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือคุณไม่ได้รับนะครับเงินจากบัญชีม้าทั้งหมดนะครับที่เข้าบัญชีนะครับที่เกี่ยวข้องกับกับครอบครัวของคุณนะผมท้าเลยนะครับนะกล้าไปสาบานกับผมที่วัดหงส์บุรีรัมย์หรือไม่นะครับนะ เพราะคดียังไงของเขากับผมเนี่ยยังไงก็ต้องขึ้นศาลนะครับที่อาญารัชดาอยู่แล้วนะครับให้ศาลเป็นผู้ตัดสินอยู่แล้วนะครับนะ ดังนั้นสิ่งที่วันนี้ที่เขาแถลงข่าวนะครับผมคิดว่า นะครับไอ้ที่เขาบอกว่าเป็นการขัดแย้งเป็นการสกัดไม่ให้เขาขึ้นผบตรเนี่ยเป็นเรื่องที่เขานะครับคิดไปเองนะครับนะเอาเวลาที่เขามาแถลงข่าวเนี่ยเอาไปต่อสู้คดีที่เขาจะต้องถูกกล่าวหานะครับในเร็วนี้ดีกว่าผมเชื่อว่าไม่ใช่มีแค่เพียงคดีเดียวนะครับเชื่อว่ายังมีอีกหลายคดีครับที่เอาไปซ่อนอยู่ที่ปปชนะครับนะถ้าหากปปชเนี่ยนะส่งกลับมาให้ตำรวจทำนะผมว่าไม่น้อยกว่าสองคดีนะครับนะก็รอดูแล้วกันว่าปปชจะมีมติอย่างไรนะครับอันนี้เราไม่สามารถไปก้าวล่วงการทำงานของปปชได้นะครับเพราะผมก็ร้องไปที่ปปชหลายคดีทั้งคดีร่ำรวยผิดปกติทั้งคดีหนึ่งห้าเจ็ดนะครับนะเรื่องนี้ก็ต้องขอใช้สิทธิ์ในวันนี้นะครับนะที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตำรวจแต่ขอไม่ใช้สิทธิ์ว่าขอท้านะครับนะนายพลตำรวจคนนี้ว่าถ้าหากคุณไม่มีส่วนเกี่ยวข้องจริงไปสาบานผมที่วัดหงส์ไหมผมยินดีออกค่าเดินทางให้นะครับ
พี่อาจมีพอจะมีข้อมูลแบบอะไรที่พอเปิดเผยได้ไหมครับเกี่ยวกับคดีนี้ที่แบบสำคัญสำคัญ
คือจริงๆเนี่ยนะครับมันเป็นอยู่ในสำนวนนะครับก็เดี๋ยวมาเปิดนะเดี๋ยวเขาก็ฟ้องตำรวจฟ้องผมฟ้องอะไรอีกนะครับดังนั้นเนี่ยเอาเป็นว่า เรามีหลักฐานที่เอาไว้ในศาลสู้เขาได้แน่นอนนะครับนะแล้วผมก็เชื่อว่าสุดท้ายเดี๋ยวเขาก็มาขอไกล่เกลี่ยอีกเหมือนเดิมเพราะเมื่อวานเนี่ยก็มีหนึ่งในหนึ่งในผู้ต้องหานะครับนะที่ถูกตำรวจแจ้งข้อหาเนี่ยก็ประสานมาที่ผมนะครับนะพยายามคุยกับผมนะเพื่อลักษณะเหมือนกับขอไกล่เกลี่ยกับผมนะครับผมก็ยืนยืนยันว่าทุกอย่างว่าไปตามกฎหมายนะครับไม่มีใครที่เหนือกฎหมายแล้วถ้าผมกล่าวหาเขาโดยใช้หลักฐานเท็จเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไปฟ้องผมเหมือนที่เขากำลังทำอยู่ทุกวันนี้นะครับก็อยากถึงฝากถึงน้องๆข้าราชการตำรวจทั่วประเทศนะครับว่าที่ผ่านมานะครับผมได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องข้าราชการตำรวจทั่วประเทศเกี่ยวกับพฤติกรรมของนะครับแก๊งตำรวจชุดนี้นะครับที่มีการรังแกพี่น้องข้าราชการตำรวจมาอย่างยาวนานไม่ต่ำกว่าสองปีนะครับนะดังนั้นเนี่ยนะครับขอลุกขึ้นมาสู้และขอให้เชื่อมั่นว่าการทำงานของนะครับผู้บังคับบัญชานะครับในการทำคดีนี้นะครับเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์โปร่งใสนะครับด้วยความยุติธรรมนะครับหากว่าไปฟ้องร้องกันก็ไปว่ากันตามกฎหมายทุกคนไม่มีใครเกรงกลัวนะครับแล้วก็ยืนยันว่าไม่ว่าจะถูกฟ้องอีกกี่คดีก็พร้อมสู้กับนายตำรวจนะครับแก๊งนี้ทั้งแก๊งนะครับนะทุกคนนะครับตามกฎหมายทุกประการนะครับ
ครับ